สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วเดฟกระดำทำเกษตรนะคะ ตอนนี้พี่เดฟกำลังไถที่ค่ะ ไถที่พี่เพื่อที่จะ ปลูกกระเจี๊ยบเขียวนะคะ เพื่อนๆ ไถแล้วก็จะทำการชักร่องแล้วก็เอาน้ำเข้าร่องนะคะ อันนี้หลังจากเราเอาน้ำเข้าร่องเสร็จแล้วเราก็เตรียมเมล็ดพันธุ์นะคะ กระเจี๊ยบเขียวค่ะ ตาลูกผสมกระเจี๊ยบเขียวลูกผสมนะคะ เราจะมาทำการปลูกกันค่ะ โดยจะใช้วิธีการหยอดนะคะ หยอดข้างร่องนะคะ ที่เราเอาน้ำใส่นี่นะคะ ปลูก2ต้นคู่ค่ะเพื่อนๆ หยอดไปเลยค่ะ 2ต้นคู่ แล้วก็เว้นระยะห่างก็ประมาณ 40 เซนนะคะ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ว่า จะเพาะลงในถาดก็ได้นะคะ แต่กล้วยเอาแบบง่ายๆค่ะ ไม่ต้องยุ่งยากค่ะ อันนี้ใช้แบบว่าหยอดหลุมข้างร่องเลยค่ะ เอาน้ำเข้าร่องแล้วก็หยอดหลุมนะคะ นี่พี่เดฟเขาก็ผู้ช่วยค่ะ ผู้ช่วยในการหยอดนะคะ ดุกดิกดุกดิกอยู่คนเดียว <laughs> การปลูกกระเจี๊ยบเขียวนี่เขาบอกว่าดูแลง่ายค่ะ ไม่ยุ่งยากเกี่ยวกับพวกโรคอะไรนะคะเพื่อนๆ มันจะทนต่อแล้งนะคะ กระเจี๊ยบเขียวนี่เขาไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวกล้วยจะมา อัปเดตให้ดูนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ ก็ เขาบอกดูแลง่ายค่ะ กระเจี๊ยบเขียวก็เดี๋ยวลองดูนะคะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่กล้วยกับพี่เดฟลองทำนะคะ ตอนแปลงนี้ก็ถือว่าเป็นแปลงทดลองสำหรับเราทั้งคู่เลยนะคะเพื่อนๆ เป็นแปลงทดลองค่ะ ก็หัดทำครั้งแรกค่ะ เดี๋ยวรู้เรื่อง เดี๋ยวรู้เรื่อง <laughs> พี่เดฟบอกว่าเดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้ นี่ก็หยอดไปเรื่อยๆนะคะ ผู้ช่วยของกล้วย ขยันจริงๆ ทำงานไม่เคยหยุดเลยค่ะ ก็กระป๋องหนึ่งเราก็หยอดแค่1วันนะคะ ใช้กระป๋องเดียวพอ อันนี้ก็ หยอดเสร็จแล้วนะคะ หลังจากหยอดไปนี่ประมาณ 15 วันค่ะ ต้นของเขาก็เริ่มขึ้นมาให้เราเห็นแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ขึ้นมาแล้ว 15 วันนะคะ แล้วก็กล้วยก็จะกับพี่เดฟก็จะมาถอนหญ้านะคะ กำจัดวัชพืชไปด้วยค่ะ ก็เลยถือโอกาส อัปเดตลงให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ นี่ 15 วันนะคะ กล้วยสังเกตว่าตรงที่ว่าน้ำเยอะๆมันจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่ค่ะ อันนี้น้ำแห้ง อันนี้จะผ่านไป 27 วันแล้วนะคะเพื่อนๆ ต้นไม่ค่อยโตเท่าไหร่ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์เตี้ยนะคะ เขาบอกว่ากระเจี๊ยบเขียวที่ว่าข้อสั้นๆเนี่ยค่ะเขาจะอยู่กับ มีอายุยืนสามารถเก็บได้นานกว่านะคะ คลิปนี้ก็เอาเคล็ดลับดีๆมาฝากนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมและรับฟังนะมานะคะ เพื่อนๆเดฟกระดำทำเกษตรนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ กด Subscribe ให้กล้วยกับพี่เดฟด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กล้วยจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะสำหรับกระเจี๊ยบเขียวของเรานะคะ เดฟกระดำทำเกษตรจ้า บ๊ายบายนะคะ